มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีแนวทางในการที่จะเลื่อนการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 มาให้เร็วขึ้น จากเดิมเนี่ยจะต้องเว้นจากเข็ม 2 6 เดือน เปลี่ยนมาเป็นเว้นแค่ 3 เดือนนะครับเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการเปิดประเทศ และช่วงของการเคาน์ดาวน์ต้อนรับปีใหม่ 2565 ที่จะเดินทางมาถึงครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีการพูดถึงการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ให้กับประชาชนที่อาจจะต้องเลื่อนจาก 4-6 เดือนมาเป็น 3 เดือน คือเลื่อนมาฉีดไวขึ้นหลังจากฉีดเข็มที่ 2 นะครับโดยยืนยันจำนวนวัคซีนมีเพียงพอซึ่งการที่ประชาชนได้รับวัคซีนเข็มที่ 3 เร็วขึ้นก็จะทำให้ประชาชนเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นขณะนี้ไทยพยายามผ่อนคลายแล้วก็จะเปิดประเทศให้ได้มากที่สุดแล้วก็เฝ้าระวังเรื่องของโอมิครอนด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจโดยในขณะนี้ก็มีการมอบหมายให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบถึงความรุนแรงสายพันธุ์ดังกล่าวว่าอยู่ในระดับใดซึ่งหากไม่รุนแรงเหมือนอัลฟาเดลต้าประชาชนก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ วัคซีนนี้ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดงานจัดกิจกรรมต่างๆเลยนะครับจะสังเกตได้ว่าคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเนี่ยเวลาไปท่องเที่ยวเวลาไปสถานที่ต่างๆเนี่ยก็จะสามารถได้เข้าไปชมได้เข้าไปเที่ยวในสถานที่นั้นๆอย่างถนนคนเดินเขมราฐที่อุบลราชธานีเนี่ยนะครับเปิดการท่องเที่ยวไปแล้วใครที่จะไปเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าต้องฉีดวัคซีนครบ2เข็มต้องแสดงแอปหมอพร้อมด้วยการเดินทางข้ามจังหวัดก็เหมือนกันนะครับโดยสารโดยเครื่องบินเนี่ยก็จะต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนเช่นเดียวกันฉะนั้นนอกจากจะเป็นการป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรงจากโควิด -19 แล้วเนี่ยยังเป็นเหมือนพาสปอร์ตที่ทำให้เราเดินทางไปในที่ต่างๆได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยครับ